อุ้ยอุ้ย
ไอ้ดูเว้ย
อุ้ยดูดูชี
ไอ้ดูแล้ว
ดดูอะไร
ใช้ได้แล้วหนึ่ง
ไอ้ดู
ไอ้ตัวที่
ไอ้ดู
ไหน
โอ้ my god ไอ้ดูเลยเหรอ
ไม้เดียว
เอาในของใส่ละ
เดี๋ยวเขามาใส่ละเดี๋ยวพอวาดให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ไอช่อน
แล้วมาไงวะ
ไอช่อนใหญ่
มาไง มาไงเพี้ยน
เฮ้ยช่อนใหญ่เอาตายแล้วเน่าเลย
เดี๋ยวมาใส่มันจะตัด
เดี๋ยวเรามาจับ ไอ้ดู ไอ้ดูประมาณ น่าจะขีดหนึ่งนะประมาณนี้ ถ้าตีอย่าปลอมมันก็กัดนะประมาณเนี้ยดูครับตัวแรก วันนี้ กูดูครับ
ดูครับ
ใส่กับปลากดเอ้ยขยงหิน
โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียวสองห่อทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEFTV อะไรวะเนี่ย โอ้โหชี้ฟ้าเลยทีเดียวเชียวก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตปลาชะโดของเราเนี่ยเออวันนี้เราจะมาทำการอัปเดตปลาของเราแล้วกันทุกๆคนอ่าหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ไปทำการล่าปลาชะโดมาใช่ไหมเออปลาดูตัวเบิ่มๆเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปลาของเราเนี่ยยังอยู่ดีไหมแล้วก็มันจะแข็งแรงสมบูรณ์ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ นี่ เอ้ย ไม่ เอ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เฮ้ย ไม่นะ ชิต นี่หาตั้งนานเชี่ยอะไรวะเนี่ย กูดูดิ อุ้ยมันแกล้งตายเปล่า ไม่ โอ้ไม่ ไอโดชัน <laughs> ตายจริงเหรอ เอ้ยโอ้โหตัวแข็งเลย โอ้ไม่ โอ้แม่งตายจริง แล้วปลากระเป้าล่ะ เอ้ยปลากระเป้าแม่งรอดเฉยเลยดูดิ เฮ้ย <laughs> แข็งแรงจริงๆยังตายยากจริงๆและไม่กินไม่กินอาหารด้วยนะนี่กุ้งไม่กินนะครับแต่ว่าไอโดแม่งตายแล้วตายเถอะแล้ว catfish ล่ะ เฮ้ย catfish อะโหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม จะเอ๋ว้าวยังอยู่สบายอยู่แต่น้ำเริ่มมีตะกอนแล้วอะสรุปว่าไอโดของเราตายเรียบร้อยทุกคนดูดิ โอ้ ไม่นะ อุตส่าห์เมื่อวานนี้ไปหามาทั้งวันเลย กว่าจะได้นะเดี๋ยวเราจะเอาไอโดของเราเนี่ยไปฌาปนกิจกันเลยนะครับทุกคน เออคือมันตายเรียบร้อยแล้ว <laughs> แข็งเลยอะ ไม่ เออ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝังกันนะครับผม เฮ้ย น้ำอันนี้เริ่มอันนี้แล้วว่ะน้ำเริ่มแห้งเลยด้วยนี่ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาใส่ด้วยนี่โหบ่อนี้ก็เริ่มแห้งแล้วดูดิ นี่ปลาแต่ว่าปลาก็ยังอยู่ได้นะนี่ อุ้ยดูดิจ๊ะเอ๋ โหดเหมือนเดิม อะไรแบ็ค แบ็ค แบ็ค เดี๋ยวเราจะทำการขุดหลุมในป่านั้นแล้วกันทุกคนนะเราจะขุดหลุมตรงนี้แล้วกันถังลอยน้ำไว้ <laughs> บ๊ายบายเราจะฝังตรงนี้แล้วกันทุกคน ขุดหลุมก่อน โอเคครับทุกคนผมคิดว่าหลุมเราเนี่ยมันพอดีแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาปลามาใส่กันเลย เฮ้ยแบกออก หลุมเฮ้ยพอดีเลยว่ะ ไม่นะ โอ้ เดี๋ยวฝังกันเลย ไอโดชัน ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะไว้ใจเอ้ยไว้ใจ ไว้อะไรซ้ำ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเอาน้ำมาใส่เพิ่มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลามันจะร้อนเกินไปแล้วมันจะฮีทได้พูดอย่างกับเครื่องรถยนต์โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะลองให้อาหาร red tail ดูนะครับว่ามันจะกินไหมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้ว ห้าโมงทุกคน ห้าโมงสี่สิบ เด็กแว้นเยอะชิบหายเลยก็เดี๋ยวเราจะลองป้อนอาหารดูนะครับว่ามันจะกินไหมนะครับเวลานี้นะปกติเนี่ยผมจะให้เวลาแบบ ค่ำๆหน่อยนะครับทุกคนนะไปดูกันนะครับว่ามันจะกินไหมไป let's go ได้เหยื่อแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปลองให้กันเลยนะถ้าเกิดว่าเราให้เยอะเนี่ยมันจะคายออกมาคืนนะครับทุกคนนะหรือไม่ก็ท้องอืดไปเลยนี่ให้พอเหมาะพอควรก็พอนะครับอ่ะไซส์ประมาณนี้ให้นิดเดียวก็พอมาดูนะครับว่าจะกินไหม โหมืดตึ๊บเลยอ่ะ ไม่กินว่ะ ไม่วะเนี่ย เปิดแฟลชสักหน่อยไม่เห็น ไม่กินเสยไม่เห็นหรือเปล่า มุมมิบมุมมิบ มุมมิบมุมมิบ ไม่กิน เอ้า สงสัยยังไม่ถึงเวลาของมัน มันน่าจะไม่กินว่ะ เอ้าอุตส่าห์ทำทำเหยื่อให้เอากินดิ ฟึ้ม เห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวบเอาไม่สวบว่ะ เฮ้ย ไม่สวบอ่ะทุกคน สงสัยจะไม่หิวว่ะ ดูดิ ขี้อายนะเราเนี่ย เนี่ยมันไม่กินว่ะ สงสัยจะไม่หิวนะครับ โอเค งั้นเก็บคืน เดี๋ยวน้ำเน่า มันต้องให้ตอนกลางคืนนะครับ มันถึงจะกิน สงสัยตอนนี้มันมันอิ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ปลาหมอของเรานะครับ อ่ะ red tail ไม่กินปลาหมอก็ต้องกินแล้ววะ <laughs> มา มาดูกันนะครับว่ามันจะกินไหม ฮัลโหลปีเตอร์ ฮัลโหลปีเตอร์ ของแซบ แอ น่ะจะกินไหม ตัวนี้ก็ขี้อายเหมือนกัน เอ้ยไม่กินว่ะเฮ้ยมึงมองอะไร เหยื่อกระจาย มันต้องให้กลางคืนว่ะทุกคน นะตอนตอนนั้นผมให้กลางคืนเนี่ยมันกินเลย ดูเนี่ย เดี๋ยวเผื่อมันเผื่อเผื่อตอนนี้มันยังไม่เห็นนะลองเจ้า เผื่อมันจะกิน โอ้ช่างแม่งแล้วกันอ่ะยังไงเวลาเราเผลอมันก็กินอยู่ดี แล้วเจ้านี่ล่ะปลาลิ้นหมาล่ะ นี่ ปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมาน่าจะกินกุ้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอาหารมาให้กุ้ง ลุยเข้าไป โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ่าปลามันก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่สงสัยมันอิ่มนะครับอ่า เอานะใครชอบคลิปนี้เรื่องกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะอ่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันแล้วคลิปนี้เนี่ย see you again next time นะ goodbye โอ้ยมึงแหนบตีนทำไมเนี่ย